สามีหวงหนักไม่ให้ออกบ้าน เอ๋ พรทิพย์ สี่สิบสาม กะรัต สามี ป๋อ ณัฐวุฒิไม่ให้ลงรูปอวดหุ่น เป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันมานานกว่า สิบหก ปี สำหรับ ป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจกับ เอ๋ พรทิพย์ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีลูกชายวัยกำลังน่ารักสองคน และตอนนี้ดูเหมือนว่าป๋อนั้นจะหวงภรรยามากเป็นพิเศษ อย่างก่อนหน้านี้ป๋อกับเอ๋ก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยวทะเล ซึ่งงานนี้คุณแม่เอ๋ก็จัดเต็มชุดว่ายน้ำที่แซ่บและเซ็กซี่มาก แต่งานนี้ด้านคุณสามีนั้นหวงสุดๆ ถึงขั้นเอารูปเมียรักมาเซ็นเซอร์ภาพ พร้อมแสดงความเป็นเจ้าของทันทีจนถูกแซวว่าคลั่งรักเมียอย่างมาก ล่าสุด เอ๋ พรทิพย์ได้มาเปิดใจผ่านรายการเล่าว่า ตอนนี้เป็นแม่บ้าน หน้าที่หลักคือรับส่งลูกไปโรงเรียนทุกเช้า ดูแลลูกคนเดียวไม่ได้มีแม่บ้าน แต่จะมีผู้ช่วยคือคุณยาย อาชีพหลักคืออาชีพแม่ ไม่ได้รับเล่นละครมาเก้าปีแล้ว อย่างรูปที่ใส่ชุดว่ายน้ำพี่ป๋อเขาบอกว่า ทำไมจะต้องแต่งแบบนี้มีลูกแล้ว แต่งไปโชว์ใคร เอ๋ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเลย ใครๆเขาก็ใส่กัน ซึ่งเขาก็จะให้ใส่แบบพอประมาณ ถ้าอันไหนที่เขารู้สึกว่ามันมากไป ก็ให้เอากางเกงมาใส่ ต้องใส่ให้เขาดูก่อน ถ้าเขาโอเคก็จะโอเค ทุกวันนี้เวลาเราจะออกไปข้างนอก ก็ต้องไปขอเขาเหมือนเป็นพ่อเลย เขาก็จะถามละเอียดยิบ ไปไหน กับใคร ทำอะไร กลับตอนไหน เพราะเขากลัวเราไปกับผู้ชายอื่น บางครั้งก็จะแกล้งเฟซไทม์หา เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยออกไปไหน ชอบอยู่บ้าน จะออกไปข้างนอกแค่ไปทำงาน